จอห์นนายตำรวจวัยเกษียณอายุ หกสิบเอ็ด ปีกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ในอพาร์ตเมนต์สุดหรูใจกลางแมนฮัตตันแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่เผยให้เห็นวิวตึกระฟ้าอันน่าตื่นตาตื่นใจภายนอกดูเหมือนชีวิตของจอห์นจะสมบูรณ์แบบเขามีพร้อมทุกอย่างอพาร์ตเมนต์สวยภรรยาที่ประสบความสำเร็จซาร่าสถาปนิกสาวใหญ่วัย ห้าสิบแปด ปีผู้เป็นเจ้าของผลงานการออกแบบสไตล์โมเดิร์นมินิมอลอันเลื่องชื่อเธอทั้งสวยและเก่ง แต่ในแววตาของเธอมักแฝงไปด้วยความห่างเหินอยู่เสมอจอห์นถอนหายใจยาวเขาแต่งงานกับซาร่าหลังจากเป็นพ่อม่ายมาหลายปีชีวิตคู่ครั้งที่สองวันนี้ดูเหมือนจะราบรื่นดีแต่เขากลับรู้สึกได้ถึงกำแพงบางอย่างที่ซาร่าสร้างไว้กำแพงที่เขาพยายามทลายมันลงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาวันนี้ซาร่ากำลังวุ่นอยู่กับการปรับปรุงบ้านเก่าสไตล์บราวน์สโตนในย่านบรูคลินที่เธอได้รับมรดกมาจากพ่อของเธอ โรเบิร์ต ทนายความผู้มีอิทธิพลซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนโรเบิร์ตเป็นคนฉลาดมีเสน่ห์แต่แฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์เขามักจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเสมอจอห์นจำได้ว่าเขาไม่ค่อยชอบพ่อตาคนนี้นักเขารู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างในตัวของโรเบิร์ตเอมิลี่และแอชลีย์ลูกติดของซาร่าตอนนี้พวกเธอโตเป็นสาวกันหมดแล้วเอมิลี่เป็นศิลปินสาวผู้รักอิสระส่วนแอชลีย์เป็นทนายความสาวไฟแรงที่เดินตามรอยเท้าปู่ของเธอ ความสัมพันธ์ของพวกเธอกับแม่ค่อนข้างห่างเหินแม้จะดูรักกันดีก็ตามจอห์นรักเอมิลี่และแอชลีย์เหมือนลูกแท้ๆเขาพยายามเป็นพ่อที่ดีให้กับบพวกเธอมาโดยตลอดจอห์นคุณจะไปไหนเสียงของซาร่าดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของจอห์นผมจะออกไปเดินเล่นหน่อยจอห์นตอบช่วงนี้อากาศดีอืมซาร่าตอบสั้นๆฉันคงยุ่งทั้งวันนะวันนี้ไม่เป็นไรผมดูแลตัวเองได้จอห์นพูดพร้อมกับสวมเสื้อโค้ทเขาเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ มุ่งหน้าไปยังเซ็นทรัลพาร์คระหว่างทางเขาคิดถึงเรื่องที่ซาร่าเคยสารภาพกับเขาเมื่อหลายเดือนก่อนเรื่องธุรกิจที่เธอล้มเหลวกับพ่อของเธอเมื่อนานมาแล้ว มันทำให้เธอสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลและทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาระหองระแหงซาร่าบอกว่า นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอดูห่างเหินจอห์นพยายามจะเชื่อเธอแต่ลึกๆแล้วเขากลับรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น จอห์นใช้เวลาช่วงบ่ายเดินเล่นอยู่ในเซ็นทรัลพาร์คเขาเหม่อมองดูผู้คนรอบกายคู่รักจูงมือกันเดินเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานภาพเหล่านี้ทำให้เขานึกถึงอดีตสมัยที่เขายังเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นท้าทายและอันตรายเขาคิดถึงไมเคิลคู่หูเก่าของเขาไมเคิลเป็นนักสืบฝีมือดีเขาเป็นคนช่างสังเกตและเฉลียวฉลาดจอห์นตัดสินใจโทรหาไมเคิลหลังจากไม่ได้คุยกันมานานไมเคิล สบายดีไหมจอห์นทักทายจอห์นไม่ได้คุยกันนานเลยนะเป็นยังไงบ้างไมเคิลตอบกลับด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นฉันสบายดีช่วงนี้กำลังคิดอะไรเพลินๆจอห์นพูดนายว่างไหมเรานัดเจอกันหน่อยไหมได้สิที่ไหนดีล่ะร้านกาแฟแถวบ้านฉันแล้วกันจอห์นเสนอแล้วเจอกันทั้งสองวางสายจอห์นนัดไมเคิลที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้บ้านของเขาเมื่อไมเคิลมาถึงทั้งสองก็ทักทายกันตามประสาเพื่อนเก่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะจอห์น นายดูแก่ขึ้นนะไมเคิลแซวนายก็เหมือนกันนั่นแหละจอห์นตอบทั้งสองหัวเราะแล้วมีเรื่องอะไรหรือเปล่า นายถึงได้โทรหาฉัน ไมเคิลถาม ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษานายหน่อย จอห์นพูด เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ไมเคิลฟังรวมถึงเรื่องที่เขาสงสัยในตัวซาร่า ฉันไม่รู้สิไมเคิลฉันรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าที่เธอเล่า จอห์นพูด ฉันสัมผัสได้ บางทีนายอาจจะแค่คิดมากไปเองก็ได้นะ ไมเคิลพูด แต่ฉันก็เข้าใจความรู้สึกของนายนะ นายเป็นห่วงเธอ ฉันไม่รู้จริงๆ จอห์นถอนหายใจ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง นายอยากให้ฉันช่วยอะไรหรือเปล่า ไมเคิลถาม ฉันอยากให้นายช่วยสืบเรื่องของซาร่าหน่อย จอห์นพูด ฉันอยากรู้ว่าเธอปิดบังอะไรฉันอยู่ ไมเคิลนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง ตกลง เขาตอบ ฉันจะช่วยนายเอง หลายวันผ่านไปไมเคิลเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับซาร่าเขาพบว่าเธอมักจะแวะเวียนไปที่บ้านเก่าของพ่อเธอบ่อยๆ บางครั้งเธอก็อยู่ที่นั่นทั้งคืนไมเคิลเริ่มสงสัยว่าซาร่าอาจจะกำลังนอกใจจอห์นเขาจึงตัดสินใจสะกดรอยตามเธอวันหนึ่งไมเคิลแอบตามซาร่าไปยังบ้านเก่าในบรูคลินเขาเฝ้าดูเธอจากมุมมืดซาร่าไขกุญแจเข้าไปในบ้านเธอไม่ได้เปิดไฟภายในบ้านมืดสนิทไมเคิลเห็นเพียงเงาตะคุ่มตุ่ม ของเธอเคลื่อนไหวอยู่ภายในไม่นานนักไมเคิลก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังเล็ดลอดออกมาจากในบ้านมันเป็นเสียงครางแผ่วเบาฟังดูน่าขนลุกไมเคิลรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเขาตัดสินใจโทรหาจอห์นจอห์นรีบมาที่บ้านเก่าของซาร่าในบรูคลินตอนนี้เลยไมเคิลกระซิบฉันคิดว่าเธออยู่ที่นี่กับใครบางคนฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้จอห์นตอบเขารีบวางสายและตรงดิ่งไปยังบรูคลินทันทีเมื่อจอห์นมาถึงไมเคิลก็ชี้ให้เขาดูบ้านหลังนั้น เธออยู่ในนั้นไมเคิลพูดฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมา จอห์นพยักหน้าเขาค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ประตูบ้านหัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกังวลเขาแง้มประตูออกช้าๆและก้าวเข้าไปในความมืดภายในบ้านเงียบสงัด ภายในบ้านเงียบสงัดจอห์นมองเห็นเพียงลางๆในความมืดเขากวาดสายตาไปรอบๆห้องนั่งเล่นที่ว่างเปล่าเฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวฝุ่นหนาก่ออยู่ตามพื้นกลิ่น อับชื้นโชยมาเตะจมูกทันใดนั้น จอห์นก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นบนเขาค่อยๆย่องขึ้นบันไดไปอย่างเงียบเชียบเสียงนั้นดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเสียงสะอื้นจอห์นเดินไปตามเสียงจนมาหยุดอยู่หน้าห้องนอนเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปภาพที่เขาเห็นตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจซาร่ากำลังนั่งร้องไห้อยู่บนเตียงในมือของเธอกำกรอบรูปใบหนึ่งไว้แน่นจอห์นจำได้ว่ามันเป็นรูปของเธอกับพ่อของเธอซาร่าจอห์นเรียก ซาร่าสะดุ้งเธอหันมามองจอห์นด้วยแววตาตกใจจอห์นคุณมาทำอะไรที่นี่เธอถามน้ำเสียงสั่นเครือผมได้ยินเสียงคุณจอห์นตอบผมเป็นห่วงคุณซาร่าก้มหน้าลงฉันขอโทษเธอพูดฉันไม่รู้ว่าคุณจะได้ยินจอห์นเดินเข้าไปหาซาร่าเขานั่งลงข้างๆเธอและโอบไหล่เธอไว้เกิดอะไรขึ้นเขาถามคุณร้องไห้ทำไมซาร่าเงยหน้าขึ้นมองจอห์นน้ำตาไหลอาบแก้มฉันคิดถึงพ่อเธอพูดฉันคิดถึงเขามาก จอห์นรู้สึกสับสนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมซาร่าถึงคิดถึงพ่อของเธอมากขนาดนี้ทั้งๆที่เธอบอกว่าเธอโกรธเขาเรื่องธุรกิจที่ล้มเหลวแต่คุณบอกว่าคุณโกรธเขาจอห์นพูดใช่ฉันโกรธเขาซาร่าตอบแต่ฉันก็รักเขาเหมือนกัน เขาเป็นพ่อของฉันจอห์นถอนหายใจเขาไม่รู้จะพูดอะไร เขาทำได้เพียงโอบกอดซาร่าไว้แน่นปล่อยให้เธอร้องไห้จนกว่าจะพอใจ หลายสัปดาห์ต่อมาจอห์นยังคงครุ่นคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเขาพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆแต่ก็ยังไม่เข้าใจอะไรดีขึ้นไมเคิลเองก็ยังสืบอะไรเพิ่มเติมไม่ได้มากนักนอกจากประวัติการรักษาทางจิตเวชของซาร่าซึ่งดูเหมือนเธอจะปิดบังมันไว้จอห์นตัดสินใจว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้เขาเริ่มค้นหาเบาะแสภายในบ้านเก่าของโรเบิร์ตเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นห้องต่างๆทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งเขาพบกับห้องลับห้องหนึ่งมันถูกซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือในห้องทำงานของโรเบิร์ตภายในห้องนั้นจอห์นพบกับกล่องใบหนึ่งมันเต็มไปด้วยจดหมายเก่ารูปถ่ายและไดอารี่เล่มหนึ่งจอห์นหยิบไดอารี่เล่มนั้นขึ้นมาอ่านมันเป็นไดอารี่ของโรเบิร์ตเขาเขียนเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับซาร่าจอห์นอ่านไปเรื่อยๆด้วยความรู้สึกตกตะลึงเขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่เขาอ่าน โรเบิร์ตเขียนบรรยายถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างเขากับซาร่าไว้อย่างละเอียดมันเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่ตอนที่ซาร่ายังเป็นเพียงเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีหลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิตโรเบิร์ตใช้ความอ่อนแอของซาร่าเป็นเครื่องมือในการล่วงละเมิดเธอเขาหลอกล่อให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับเขาโดยอ้างว่ามันเป็นวิธีที่จะทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นซาร่าที่ยังเด็กและไร้เดียงสา เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นผิดเธอเชื่อฟังพ่อของเธอทุกอย่างความสัมพันธ์ อันบิดเบี้ยวนี้ดำเนินต่อเนื่องมานานหลายปีจนกระทั่งซาร่าโตเป็นสาว และเริ่มตระหนักถึงความผิดปกติของสิ่งที่เกิดขึ้นเธอกลายเป็นคนเก็บตัวและมีปัญหาทางจิตใจเธอพยายามตัดขาดจากพ่อของเธอแต่เขาก็ยังคงตามรังควานเธออยู่เสมอจอห์นอ่านไดอารี่จนจบน้ำตาไหลอาบแก้มเขาโกรธแค้นโรเบิร์ตเป็นอย่างมาก เขาไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนเลวทรามต่ำช้าแบบนี้อยู่บนโลก จอห์นกำไดอารี่แน่นความโกรธเกรี้ยวแผ่ซ่านไปทั่วร่างเขาอยากจะฉีกมันเป็นชิ้นๆเขาอยากจะย้อนเวลากลับไปเพื่อจัดการกับโรเบิร์ตให้สาสมแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้โรเบิร์ตได้ตายไปแล้วทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเลวร้ายและความเจ็บปวด ให้กับซาร่าจอห์นรู้สึกสงสารซาร่าจับใจตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงดูห่างเหินและเย็นชา เธอกำลังแบกรับความบอบช้ำทางจิตใจอย่างแสนสาหัสเธอถูกทำร้ายโดยคนที่เธอรักและไว้ใจมากที่สุดจอห์นตัดสินใจเผชิญหน้ากับซาร่าเขาต้องการให้เธอรู้ว่าเขารู้ความจริงทั้งหมดแล้วซาร่าผมรู้เรื่องของคุณกับพ่อคุณแล้วจอห์นพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขณะที่ทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันในห้องนั่งเล่นซาร่าชะงักเธอจ้องมองจอห์นด้วยความตื่นตระหนกคุณคุณรู้ได้ยังไงเธอถามเสียงสั่นผมเจอบันทึกของพ่อคุณ จอห์นตอบผมอ่านมันทั้งหมดแล้วซาร่าก้มหน้าลงน้ำตาเริ่มไหลรินฉันขอโทษจอห์นเธอสะอื้นฉันไม่กล้าบอกคุณฉันกลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ผมเสียใจนะซาร่าจอห์นพูดผมเสียใจที่คุณต้องเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้ซาร่าร้องไห้โฮเธอปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายจอห์นดึงเธอเข้ามากอดเขาปลอบโยนเธออยู่นานจนเธอค่อยๆสงบลงฉันเกลียดเขาซาร่าพูดเสียงแผ่วเบาฉันเกลียดสิ่งที่เขาทำกับฉันผมรู้จอห์นพูด แต่คุณต้องเข้มแข็งนะคุณต้องผ่านมันไปให้ได้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าซาร่าพูดฉันรู้สึกเหมือนชีวิตของฉันมันพังทลายไปหมดแล้วคุณยังมีผมนะจอห์นพูดผมจะอยู่เคียงข้างคุณเองซาร่าเงยหน้าขึ้นมองจอห์นแววตาของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งขอบคุณนะจอห์นเธอพูดขอบคุณที่คุณยังอยู่กับฉันผมไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนหรอกจอห์นพูดเขากุมมือซาร่าไว้แน่นเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน หลังจากวันนั้นจอห์นพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยซาร่าเพราะเธอไปพบจิตแพทย์เพื่อรับการบำบัดเขาอยู่เคียงข้างเธอในทุกช่วงเวลาแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากและความเจ็บปวดเอมิลี่และแอชลีย์เองก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเธอโกรธแค้นพ่อปู่ของพวกเธอเป็นอย่างมากแต่พวกเธอก็พยายามเข้าใจและให้กำลังใจแม่ของพวกเธอจอห์นรู้สึกขอบคุณที่ลูกเลี้ยงทั้งสองคนยังคงอยู่เคียงข้างซาร่าและเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้แต่จอห์นก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งซาร่า เขาจะอยู่กับเธอจนกว่าเธอจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งแม้ว่าในใจลึกๆของเขาจะรู้สึกเจ็บปวดและขยะแขยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามหลายเดือนผ่านไปซาร่าเริ่มมีอาการดีขึ้นเธอดูสดใสและร่าเริงมากขึ้นการบำบัดช่วยให้เธอสามารถจัดการกับความบอบช้ำทางจิตใจได้ดีขึ้นเธอเริ่มกลับมาทำงานและใช้ชีวิตตามปกติ แต่ถึงอย่างนั้นจอห์นก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจเขารู้ว่าบาดแผลในใจของซาร่านั้นลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ในเวลาอันสั้น มันคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่เธอจะกลับมาเป็นปกติได้อย่างแท้จริงความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและซาร่าเริ่มห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาแทบไม่ได้พูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อนความรู้สึกอึดอัดและกระอักกระอ่วนก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสองจอห์นพยายามอย่างหนักเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทีเขาไม่สามารถลบภาพความทรงจำอันเลวร้ายระหว่างซาร่าและพ่อของเธอออกจากหัวได้มันยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ทุกคืนในที่สุดจอห์นก็ตัดสินใจว่าเขาไม่สามารถทนอยู่กับซาร่าได้อีกต่อไปแล้วแม้ว่าเขาจะยังรักและเป็นห่วงเธออยู่ก็ตามแต่เขาก็รู้ว่าการอยู่ด้วยกันต่อไปจะยิ่งทำให้ทั้งสองคนเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น ซาร่าผมคิดว่าเราควรหย่ากันจอห์นพูดด้วยน้ำเสียงที่ยากลำบากในเช้าวันหนึ่งที่อากาศอึมครึมทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันที่โต๊ะอาหารบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดซาร่าดูไม่แปลกใจกับคำพูดของจอห์นเธอเพียงแค่พยักหน้าช้าฉันเข้าใจเธอพูดเสียงแผ่วฉันรู้ว่ามันคงยากสำหรับคุณผมขอโทษจอห์นพูดผมพยายามแล้วจริงๆไม่ต้องขอโทษหรอกซาร่าพูดฉันต่างหากที่ต้องขอโทษฉันทำให้คุณต้องเจ็บปวด มันไม่ใช่ความผิดของคุณจอห์นพูดคุณเป็นเหยื่อฉันรู้ซาร่าพูดแต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่งความเงียบงันแผ่ปกคลุมไปทั่วห้องมีเพียงเสียงรถวิ่งด้านนอกที่ดังลอดเข้ามาแล้วลูกๆล่ะซาร่าถามขึ้นทำลายความเงียบเราจะบอกพวกเขายังไง เราก็แค่บอกความจริงกับพวกเขาจอห์นตอบพวกเขาโตพอที่จะเข้าใจแล้วฉันกลัวซาร่าพูดฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจ ฉันกลัวว่าพวกเขาจะเกลียดฉันพวกเขาไม่มีวันเกลียดคุณหรอกจอห์นพูดพวกเขาอาจจะโกรธอาจจะผิดหวังแต่พวกเขาก็ยังรักคุณซาร่าถอนหายใจยาวฉันหวังว่าคุณจะพูดถูกผมมั่นใจจอห์นพูด เขาลุกขึ้นยืนและเดินไปหาซาร่าเขาดึงเธอเข้ามากอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะขอบคุณนะจอห์นซาร่าพูด เธอซบหน้าลงกับไหล่ของจอห์นน้ำตาไหลอาบแก้มขอบคุณสำหรับทุกอย่างหลังจากวันนั้น จอห์นก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เขากลับไปอยู่บ้านเก่าของเขาในเท็กซัส เขาหย่ากับซาร่าอย่างเป็นทางการเอมิลี่และแอชลีย์เสียใจมากที่พ่อแม่ของพวกเธอต้องแยกทางกันแต่พวกเธอก็เข้าใจและยอมรับการตัดสินใจของทั้งสองคนซาร่ายังคงอยู่ในนิวยอร์กเธอยังคงทำงานเป็นสถาปนิก และใช้ชีวิตต่อไปเธอเข้ารับการบำบัดอย่างต่อเนื่องและพยายามเยียวยาบาดแผลในใจจอห์นและซาร่ายังคงติดต่อกันอยู่บ้าง พวกเขาพูดคุยกันทางโทรศัพท์และอีเมลเป็นครั้งคราวแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลายปีผ่านไปจอห์นยังคงใช้ชีวิตอยู่ในเท็กซัสเขาเกษียณตัวเองอย่างเต็มตัวและใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำสวนและอ่านหนังสือเขายังคงคิดถึงซาร่าอยู่เสมอเขาสงสัยว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างเธอมีความสุขดีไหมเธอสามารถเอาชนะความบอบช้ำทางจิตใจได้หรือยังเขาอยากจะโทรหาเธอแต่เขาก็ไม่กล้าเขาไม่รู้จะพูดอะไรกับเธอ เขาไม่รู้ว่าเธออยากได้ยินเสียงของเขาหรือเปล่าวันหนึ่งจอห์นได้รับโทรศัพท์จากเอมิลี่เธอโทรมาบอกเขาว่าซาร่ากำลังป่วยหนักเธอต้องการพบเขาจอห์นลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาก็ตัดสินใจเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อพบซาร่าเขาไปถึงโรงพยาบาลในตอนบ่ายซาร่านอนอยู่บนเตียงเธอซูบผอมและซีดเซียวเธอหลับตาอยู่จอห์นนั่งลงข้างๆเตียงและกุมมือเธอไว้ซาร่าเขาเรียกซาร่าค่อยๆลืมตาขึ้น เธอจ้องมองจอห์นด้วยแววตาที่เลือนลางจอห์นเธอเรียกเสียงแผ่วคุณมาแล้วผมมาหาคุณแล้วจอห์นพูดน้ำเสียงสั่นเครือผมรู้ว่าคุณอยากพบผมฉันคิดถึงคุณซาร่าพูดฉันอยากขอโทษคุณอีกครั้งสำหรับทุกกอย่างไม่ต้องขอโทษหรอกจอห์นพูดมันไม่ใช่ความผิดของคุณฉันรู้ซาร่าพูดแต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีฉันทำลายชีวิตของคุณคุณไม่ได้ทำลายชีวิตผมจอห์นพูดคุณต่างหากที่ต้องเจ็บปวด ฉันอยากให้คุณมีความสุขนะจอห์นซาร่าพูดฉันหวังว่าคุณจะพบใครสักคนที่คู่ควรกับคุณขอบคุณซาร่าจอห์นพูดผมก็หวังว่าคุณจะมีความสุขเช่นกันซาร่ายิ้มบางๆฉันคิดว่าฉันคงไม่มีโอกาสนั้นแล้วล่ะเธอพูดอย่าพูดแบบนั้นสิจอห์นพูดคุณยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอนะมันสายไปแล้วล่ะจอห์นซาร่าพูดฉันกำลังจะตายจอห์นรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นเขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่เขาได้ยินไม่จริง เขาพูดคุณต้องไม่เป็นอะไรฉันรู้ตัวดีซาร่าพูดฉันรู้สึกได้จอห์นบีบมือซาร่าแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มผมรักคุณนะซาร่าเขาพูดผมจะรักคุณตลอดไปฉันก็รักคุณจอห์นซาร่าพูดฉันจะรักคุณตลอดไปเช่นกัน ซาร่าหลับตาลงอีกครั้งลมหายใจของเธอเริ่มแผ่วเบาจอห์นกุมมือเธอไว้แน่นเขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ค่อยๆจางหายไปจากร่างของเธอเขาจ้องมองใบหน้าของเธอน้ำตาไหลรินอาบแก้ม เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจากเขาไปแล้วจริงๆซาร่าจากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของจอห์นจอห์นรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลายเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะต้องสูญเสียเธอไปอีกครั้งหลังจากงานศพของซาร่าจอห์นก็เดินทางกลับเท็กซัสเขารู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่าเขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาเอมิลี่และแอชลีย์พยายามปลอบโยนเขาแต่จอห์นก็รู้ว่าไม่มีอะไรจะมาทดแทนความสูญเสียครั้งนี้ได้หลายเดือนผ่านไป จอห์นยังคงจมอยู่กับความเศร้าโศกเขาเอาแต่โทษตัวเองที่ทอดทิ้งซาร่าเขาคิดว่า ถ้าเขาอยู่กับเธอบางทีเธออาจจะไม่ต้องจบชีวิตแบบนี้แต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้เขาทำได้เพียงแค่ยอมรับความจริงและเดินหน้าต่อไปในที่สุดจอห์นก็ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาขายบ้านในเท็กซัสและย้ายไปอยู่ที่เมืองเล็กๆริมทะเลเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินเล่นริมชายหาดอ่านหนังสือ และเขียนบันทึกเขาเขียนเรื่องราวของเขากับซาร่าเขาเขียนทุกอย่างลงไปความรักความเจ็บปวดความสูญเสียเขาหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถให้อภัยตัวเองและใช้ชีวิตต่อต่อไปได้อย่างมีความสุขจอห์นรู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมซาร่าเธอจะอยู่ในใจเขาตลอดไปเธอเป็นทั้งความรักและความเจ็บปวดของเขาเธอเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา แม้ว่าเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงอย่างรักแต่จอห์นก็รู้ว่าเขาโชคดีที่ได้รักและสูญเสียดีกว่าไม่เคยได้รักเลย หลายปีผ่านไปจอห์นในวัยชราได้กลายเป็นชายชราผู้โดดเดี่ยวเขาอาศัยยออยู่ในบ้าน หลังเล็กริมทะเลใช้ชีวิตอย่างสันโดษความทรงจำเกี่ยวกับซาร่ายังคงแจ่มชัดอยู่ในใจเขาไม่เคยลืมเลือนใบหน้าอันงดงามและรอยยิ้มที่แสนเศร้าของเธอเขามักจะเดินเล่นริมชายหาดในยามเย็นมองดูพระอาทิตย์ตกดิน พลางคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันกับซาร่าบางครั้งเขาก็หยิบไดอารี่ที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาขึ้นมาอ่านมันเต็มไปด้วยความทรงจำทั้งสุขและเศร้าเขาเขียนบรรยายถึงความรักความเจ็บปวดความผิดหวังและการให้อภัยเขาเขียนถึงความบอบช้ำทางจิตใจของซาร่าผลกระทบอันเลวร้ายจากการกระทำของพ่อเธอและเขียนถึงความพยายามของเขาในการช่วยเหลือเธอแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่สามารถช่วยเธอได้ก็ตาม จอห์นถอนหายใจยาวความรู้สึกผิดยังคงเกาะกินอยู่ในใจเขาโทษตัวเองมาตลอดที่ทอดทิ้งซาร่าเขาคิดว่าถ้าเพียงแต่เขาอยู่กับเธอในตอนนั้นบางทีเธออาจจะไม่ต้องจบชีวิตลงแบบนั้นแต่เขาก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือเรียนรู้จากความผิดพลาดและใช้ชีวิตต่อไป เอมิลี่และแอชลีย์ยังคงติดต่อกับจอห์นอยู่เสมอพวกเธอเข้าใจและให้อภัยเขาทุกอย่าง พวกเธอมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเขาที่บ้านริมทะเลพวกเขาจะนั่งคุยกันถึงเรื่องราวเก่าๆเล่าเรื่องตลกและหัวเราะด้วยกันจอห์นรู้สึกซาบซึ้งใจที่ลูกเลี้ยงทั้งสองคนยังคงรักและห่วงใยเขาพวกเธอเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวที่เขายังเหลืออยู่ วันหนึ่งในขณะที่จอห์นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนระเบียงบ้านเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเมื่อเขาเปิดประตูออกเขาก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า เธอมีใบหน้าที่งดงามและรอยยิ้มที่สดใสเธอแนะนำตัวว่าชื่อลิลลี่เธอเป็นหลานสาวของเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ จอห์นรู้สึกประหลาดใจที่หญิงสาวคนนี้ดูคุ้นตาเขาอย่างน่าประหลาด เธอมีดวงตาที่เหมือนกับซาร่าไม่มีผิดหลังจากวันนั้นลิลลี่ก็แวะเวียนมาหาจอห์นอยู่บ่อยๆพวกเขามักจะนั่งคุยกันบนระเบียงบ้านแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆจอห์นรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับลิลลี่ เธอมอบความสดใสและความมีชีวิตชีวาให้กับเขาเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง จอห์นรู้ดีว่าลิลลี่ไม่มีทางมาแทนที่ซาร่าได้แต่เธอก็ช่วยเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาเธอทำให้เขารู้สึกมีความสุขอีกครั้งเขารู้สึกขอบคุณที่โชคชะตาได้ส่งเธอมาให้เขาแม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตามจอห์นใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขเขามีลิลลี่อยู่เคียงข้างมีเอมิลี่และแอชลีย์คอยห่วงใย และมีความทรงจำอันงดงามเกี่ยวกับซาร่าอยู่ในใจเขารู้ว่า เขาได้ทำดีที่สุดแล้ว เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและเขาก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป ในที่สุดวันสุดท้ายของจอห์นก็มาถึงเขานอนหลับอย่างสงบบนเตียงในบ้านริมทะเล โดยมีลิลลี่นั่งเฝ้าอายุข้างๆ เขาจากไปอย่างสงบ โดยไม่มีความเจ็บปวดใดๆทิ้งไว้เพียงเรื่องราวความรักความเจ็บปวด และการให้อภัยที่จะถูกเล่าขานต่อไป ตอนพิเศษ จดหมายจากซาร่า หลายปีหลังจากจอห์นเสียชีวิตเอมิลี่และแอชลีย์ได้กลับมาที่บ้านริมทะเลของจอห์นเพื่อจัดการกับทรัพย์สินของเขาพวกเธอใช้เวลาหลายวันในการคัดแยกข้าวของต่างๆของจอห์นรำลึกถึงความทรงจำเก่าๆและแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับชายผู้เป็นเหมือนพ่อแท้ๆของพวกเธอระหว่างที่กำลังจัดของอยู่ในห้องทำงานของจอห์นเอมิลี่ก็พบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งซุกอยู่ใต้โต๊ะทำงานเธอดึงมันออกมาและเปิดดู ภายในกล่องเต็มไปด้วยจดหมายเก่าๆรูปถ่ายและสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเอมิลี่จำสมุดบันทึกเล่มนี้ได้มันคือไดอารี่ของจอห์นที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของเขากับซาร่าเอมิลี่หยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาดูมันเป็นจดหมายที่ยังไม่ได้เปิดผนึกจะหน้าซองถึงจอห์นและที่มุมซองเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยว่าจากซาร่า เอมิลี่รู้สึกประหลาดใจเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าแม่ของเธอเขียนจดหมายถึงจอห์น เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเปิดอ่านแอชลีย์ที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็เห็นจดหมายเช่นกันพวกเธอจ้องมองหน้ากันด้วยความสงสัยก่อนจะพยักหน้าให้กันเป็นเชิงอนุญาตเอมิลี่ค่อยๆแกะจดหมายออกและเริ่มอ่านข้อความข้างในถึงจอห์นฉันไม่รู้ว่าคุณจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้เมื่อไหร่ฉันรู้เพียงแต่ว่าฉันต้องเขียนมัน ฉันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะบอกคุณหลายอย่างที่ฉันไม่เคยกล้าพูดออกมา ฉันอยากจะขอโทษคุณอีกครั้งสำหรับทุกอย่างสำหรับความเจ็บปวดทั้งหมดที่ฉันสร้างให้คุณฉันรู้ว่าฉันทำลายชีวิตของคุณฉันรู้ว่าคุณไม่มีวันให้อภัยฉันแต่ฉันก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจ ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนขี้ขลาดฉันไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงฉันไม่กล้าบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องของฉันกับพ่อฉันกลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ฉันกลัวว่าคุณจะเกลียดฉันแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิดฉันควรจะบอกคุณตั้งแต่แรก ฉันควรจะเชื่อใจคุณเพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน คุณคือคนที่รักฉันอย่างแท้จริงคุณคือคนที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอแม้ในยามที่ฉันตกต่ำที่สุดคุณคือคนที่พยายามช่วยเหลือฉันแม้ว่าฉันจะไม่คู่ควรกับความช่วยเหลือของคุณก็ตามฉันเสียใจจริงๆจอห์นฉันเสียใจที่ฉันไม่สามารถเป็นภรรยาที่ดีให้กับคุณได้ฉันเสียใจที่ฉันทำลายครอบครัวของเราฉันเสียใจที่ฉัน ทำให้คุณต้องเจ็บปวด ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันรักคุณจอห์นฉันรักคุณมากกว่าใครๆในโลกนี้ฉันรู้ว่ามันอาจจะสายเกินไปแต่ฉันก็ยังอยากให้คุณรู้ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะพบกับความสุขฉันหวังว่าคุณจะพบใครสักคนที่คู่ควรกับคุณคนที่สามารถมอบความรักและความสุขให้กับคุณได้มากกว่าที่ฉันเคยทำฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ขออะไรจากคุณอีกแล้วแต่ฉันก็ยังหวังว่าคุณจะอโหสิกรรมให้กับฉัน ฉันหวังว่าคุณจะจดจำฉันในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่รักคุณสุดหัวใจไม่ใช่ผู้หญิง ที่ทำลายชีวิตของคุณลาก่อนจอห์นด้วยรักซาร่าเอมิลี่และแอชลีย์น้ำตาไหลอาบแก้มหลังจากอ่านจดหมายจบพวกเธอรู้สึกเสียใจและสงสารแม่ของพวกเธอเป็นอย่างมาก พวกเธอเพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของแม่และความเจ็บปวดที่เธอต้องแบกรับมาตลอดหลายปี พวกเธอรู้ว่าแม่ของพวกเธอไม่ใช่คนเลวร้าย เธอเป็นเพียงเหยื่อของความรุนแรงและความบอบช้ำทางจิตใจเอมิลี่และแอชลีย์ตัดสินใจเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้เป็นความลับพวกเธอรู้ว่าจอห์นคงไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้จดหมายฉบับนี้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างจอห์นและซาร่ามันเป็นจดหมายที่เขียนขึ้นจากก้นบึ้งของหัวใจจดหมายที่เต็มไปด้วยความรักความเสียใจและการให้อภัย หลังจากวันนั้นเอมิลี่และแอชลีย์ก็รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น พวกเธอรู้สึกเหมือนได้เข้าใจแม่ของพวกเธอมากขึ้นและพวกเธอก็รู้สึกขอบคุณจอห์นที่รักและดูแลแม่ของพวกเธอเป็นอย่างดีแม้ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะต้องแยกทางกันก็ตามจดหมายจากซาร่าเป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องราวความรักความเจ็บปวดและการให้อภัยมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ในยามที่มืดมนที่สุดความรักก็ยังคงอยู่และมันจะยังคงอยู่ตลอดไป หลายปีต่อมาเอมิลี่และแอชลีย์ได้แต่งงานและมีครอบครัวเป็นของตัวเองพวกเธอยังคงจดจำเรื่องราวของจอห์นและซาร่าได้เสมอพวกเธอมักจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกๆฟังเพื่อเป็นบทเรียนสอนใจเกี่ยวกับความรักความเมตตาและการให้อภัยเอมิลี่ได้ตั้งชื่อลูกสาวคนแรกของเธอว่าซาร่าเพื่อเป็นเกียรติแก่แม่ผู้ล่วงลับของเธอ เธอหวังว่าลูกสาวของเธอจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งอ่อนโยนและรู้จักให้อภัย เหมือนกับแม่ของเธอแอชลีย์เองก็ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของจอห์นและซาร่าเธอตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า รอยร้าว มันเป็นนวนิยายที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความเจ็บปวดความบอบช้ำและการเยียวยาจิตใจหนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือขายดีและได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมาย มันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก เรื่องราวของจอห์นและซาร่ากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในครอบครัวของเอมิลี่และแอชลีย์มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้พวกเขารู้จักคุณค่าของความรักความเข้าใจและการให้อภัยมันเป็นเรื่องราวที่เตือนใจพวกเขาว่าแม้ในยามที่มืดมนที่สุดแสงสว่างแห่งความหวังก็ยังคงส่องประกายอยู่เสมอ และแม้ว่าจอห์นและซาร่าจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแต่ความรักของพวกเขายังคงอยู่มันจะยังคงอยู่ในความทรงจำของลูกหลาน และจะถูกเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านานบทส่งท้าย หลายปีหลังจากที่เรื่องราวจบลงบ้านริมทะเลของจอห์นยังคงอยู่ที่เดิมมันกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำสถานที่ที่รวบรวมเรื่องราวความรักความเจ็บปวดและการให้อภัยเอาไว้ ในวันที่อากาศแจ่มใสหากคุณเดินเล่นอยู่ริมชายหาดคุณอาจจะได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดเสียงนกร้องและเสียงหัวเราะของเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นอยู่บนชายหาด และบางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากสายลมเสียงที่เล่าขานเรื่องราวของจอห์นและซาร่าเรื่องราวความรักที่ไม่มีวันตายเรื่องราวที่จะคงอยู่ตลอดไป คำถึงผู้ชมเรื่องราวของจอนอและซาร่าเป็นเพียงนวนิยายที่แต่งขึ้น แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงแง่มุมที่มืดมนของสังคมปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศในครอบครัวและความบอบช้ำทางจิตใจที่ส่งผลกระทบต่อเหยื่อไปตลอดชีวิต ผู้เขียนหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจและกระตุ้นให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือเหยื่อการป้องกันปัญหาและการสร้างสังคมที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนข้อความสำคัญที่อยากจะสื่อถึงผู้อ่านความรุนแรงในครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายวาจาหรือจิตใจทุกรูปแบบล้วนสร้างบาดแผลและความเจ็บปวด ให้กับเหยื่อเราทุกคนควรต่อต้านความรุนแรงในทุกรูปแบบ การล่วงละเมิดทางเพศเด็กเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงมันสร้างความบอบช้ำทางจิตใจอย่างรุนแรงให้กับเหยื่อและส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลเราทุกคนมีหน้าที่ปกป้องเด็กๆจากภัยร้ายนี้การให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าการให้อภัยผู้ที่ทำร้ายเราจะเป็นเรื่องยาก แต่มันก็เป็นหนทางเดียวที่จะเยียวยาจิตใจและก้าวข้ามความเจ็บปวดได้ ความรักและความเข้าใจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มันสามารถเยียวยาบาดแผลสร้างความเข้มแข็งและนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิตของผู้คนได้หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักกำลังเผชิญกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวโปรดอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือมีหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่พร้อมองค์ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนคุณ เราทุกคนสามารถร่วมมือกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและน่าอยู่สำหรับทุกคนได้เพียงแค่เริ่มต้นที่ตัวเราครอบครัวของเรา และชุมชนของเรา